มาเป็นทีมเด้อมื้อนี้เด้อครับเด้อ
เออ
จะพามาชมเขียนราศีสไลพะนะ <laughs> มื้อนี้มาสี่คน สี่กับผู้ขับเหรอวะ นะครับกำลังนี่ที่ทางไปเขื่อนนะครับเด้อนี่เด้อ เอา นี่สะพานสะพานขวบยังนี่ สะ
สะพานความคลองคลองน้ำเขื่อนนะ
ฮะ อ๋อสะพาน ขวบน้ำคลองพะนะคลองเขื่อนพะนะครับ <laughs> ผู้เพิ่นเคยมาเพิ่นอธิบายให้ฟังแล้วครับพี่พ่อข้าพระเราพึ่งมา
พูดไปเขื่อน พูด
นู่นนู่นนู่นน้ำทางขวามือ
งานแรกครับ มือแรกมือแรกเลยท่านผู้ชมได้ยินเพิ่นว่าปลามันหลายพะนะ พ่อข้าพระเราบ่เคยมาเขียมื้อนี้มาเป็นครั้งแรกครับเลยจะพาท่านผู้ชมไปรับชมมองหาปูหาปลาด้วยครับเด้อเอาจดๆด้วยครับพี่น้องไปเอาเอาแห้งๆเนี่ยมาสี่คนครับผม
จ้า
ครับผมจดๆเอาพี่น้องครับ ตามความมุ่งตามความหมายตามความหวัง มื้อนี้พาทีมงานมาหาปลา มาหว่านแหหาปลาทอดแหหาปลา ที่เขียน ราศีสไลนะครับ เพิ่นว่ามันปลาหลายครับผม ที่พ่อค้าพาเราก็บ่เคยมาดอกเพิ่นบอกให้ฟังก็เลยพากันอยากมาลองเบิ่ง ปัจจุบันนี้ก็เลยพามาฮอดแล้วครับนี่คือเขียนเพิ่นกำลังปล่อยน้ำเด้อครับพ่อยๆอยู่ มันบ่คือลำน้ำเสียวเด้อครับบ่คือลำน้ำห้วยครับผม มันเป็นลำน้ำใหญ่ เขียนราศีสไลครับเพิ่นเปิดน้ำน้ำมันมีอยู่บ่เซาครับน้ำมูลนี่ ฉะนั้นเพิ่นก็เลยปล่อยออกครับคันกักเอาไว้น้ำก็สิหลายโพดเกิน ไปเพิ่นก็เลยปล่อยน้ำเขียนที่พ่อค้าพาเราะกับทีมงาน ก็เลยสิพามาหาปลาครับพุ่นเห็นบ่ เห็นทีมงานว่าพุ่นพูนย่างไวๆลงไปอยู่พุ่นครับผม เพิ่นหาหมองหาปลาครับมื้อนี้มันมีแต่หินเนี่ยท่านผู้ชมนี่ เพิ่นเฮ็ดฟังอย่างดีอีพ่อค้าพาเราะเกิดมาก็หัวแต่มาพอนี่แหละครับผม หัวแต่ได้มานี่ล่ะมาเบิ่ง ว่ามันเป็นจังไดสถานที่ได้ยินแต่เพิ่นเว้าว่ามันมีปลา มีปูมีปลาเพิ่นตึกสอนย้อนแหได้ครับผม นี่ครับผมโอ้มีแต่ก้อนหินเป็นล็อกเป็นล็อกโอ้ยพุ่นครับผมผู้หนึ่งเพิ่นกำลังใส่ใส่ด่างเนี่ยท่านผู้ชม เบิ่งไงเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไม้เบิ่งไกลๆแล้วครับจูนไกลๆไกลๆเลยครับผม จูนไกลๆเลย คุณครับผมน้องๆอยู่ไกลๆไอ้พ่อค้าถ้าอยู่ไกลเติบเดี๋ยวสิจูนเข้ามาเบิ่งไกลๆ นี่ครับผม ไอ้จูนเข้ามาเบิ่งไกลๆนี่เพิ่นกำลังหาปลาครับผม เพิ่นกำลังใส่ด่างกุ้งบ่สิแม่นนี่ครับผมสังเกตแล้วก็จะเป็นด่างกุ้งเพราะว่าเพิ่นเฮ็ดเป็นล็อกเป็นล็อกไว้ครับผมโอ้มาหอดนำเลยบ่ได้ถามพุ่นถามพี่ครับว่าเบิ่งเบิ่งบัดที่นี่เอาเบิ่งเพิ่นสิงมเบิ่งได้บัดนี้เด้อ
ไปติ่งถึงมาก็
อ่า
รู้สึกว่า
เอา ท่านผู้ชมวานลงไปแล้วเด้อ เอองมกำลังงมครับผม กำลังงมพะนะ เอา ตาม เพิ่นล่ะอีพ่อข้าพ่อเราก็จะมานั่งถ่ายรูปพ่อปานนี้แหละครับผม ได้บ่ปลาได้บ่ เห็นไป เห็นปลาบ่
เห็นอยู่เห็นอยู่
เห็นอยู่พอนะท่านผู้ชม
โอ้
โอ้กำลังจับปลา กำลังจับปลาครับผม คุณเห็นด้วย
ลงมาลงมา
บรรยากาศมื้อนี้ก็แห้งตั้งสีหนาวหนาวท่านผู้ชมฝนลิ้นครับเด้นี่ฝนลิ้น
ลงมาปลด ปลาขึ้นตั้งจ้างหลายเลย
ฝนลิ้น ฝนก็แห้งลิ้นบัดนี้
ลงมาปลดลงมาปลด
อากาศก็ที่เย็นๆบัดนี้นี่โอ้ยพี่น้องเฮ้ยจังไหนละบาดนี้
ปลายังหลายเลย
เออ
บนหนาว
เอา เบิ่งเบิ่งเบิ่งครับผม เบิ่งน้ำไหลบุญก็เอิ้นเขียนราศีสไล
ไง
ฮะ นั่น ครับได้ละปลาได้แล้วครับผมเบิ่ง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 บังน้ำไหลลงบัดนี้โอ้ยท่านผู้ชมเบิ่งไง เบิ่งเบิ่งเบิ่งน้ำเนี่ยพุ่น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  พุ่นท่านผู้ชม เบิ่งเขียนเบิ่งเขียนครับผมมื้อนี้พามาเยี่ยมเขียนราศีสไลเขียนปากมุ่นท่านผู้ชมโอ้ยเบิ่งเนี่ย ครับผม
เปิดฝาพ่อใหญ่เปิดฝา
เบิ่ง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  ที่พ่อข้าพาเราะหัวจะมามีมีสองฝั่งครับผมอีกฝั่งคุณก็มีแต่เต้น หาปูหาปลาครับอีกฝั่งนี้ก็เต้นได้ดางใช่มั้ง
มาพ่อใหญ่
มันก็คงจะว่านแหอยู่แถวนี้นะครับนี่เอา
ใส่
ท่านผู้ชมเอ้ยมื้อนี้มารุ่น
ลงมา
มารุ่น ปลา ที่เขียนราศีด้วยกันนะครับผม เอา ลงไปแล้วครับผม ค้นหาปลานักสลัมหาปลาจากลุ่มน้ำคลองไผ่ วันที่นี่พอดียุคคลองไผ่ครับมาอยู่ที่ลำน้ำมูล มาอยู่ที่ลำน้ำมูลครับ มาจุดๆชมเดี๋ยวจะไปซอยบนก่อนเรื่องนี้ก็ได้เลยครับผม อันนี้ลูกลำน้ำมูลลูกน้ำน้ำมูล แต่ว่าแตะก้อนเป็นลูกน้ำน้ำโขง บาดเพิ่นใหญ่มาอยู่ลำน้ำมูลครับก็เลยครับไม่เป็นลูกลำน้ำมูลเอานี่ล่ะผู้เพิ่นเคยหา เอามาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่งครับมาดูคนที่เคยหาปลาครับผม โอ้เขียนนี่เพิ่นกำลังปล่อยน้ำพอดีพอดีครับผม ปล่อยพ่อบางๆเบาๆ อันนี้อีพ่อข้าพาเราบ่เคยมา ก็บ่เคย มาก็บ่บ่อยากลงครับเพราะว่า ย่านอันตรายเนาะผู้ใดบ่เคยมาก็ลองระมัดระวังครับนี่ เพราะว่าบ่เคยมาเนี่ยบ่ฮู้ว่าวิธีการหลบหลีกหรือว่าการรักษาตัว มันมีรักษาแบบใดนี่ครับมันต้องต้องคนเคยมาคนเคยวันคนเคย อยู่กับลำน้ำมันยังอยู่จากวิธี เพราะงั้นท่านผู้ชมน้ำไหลบืดๆเป็นตานี่ จะจะจะลงไปเลยขักหลาย ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา สันสัน ขึ้นมาขึ้นมาอย่าลงเรือกันสละ
เออมันวานไปปุ่นแต่โยวานเข้าประตูนั่นน่ะ
อย่าอย่าลงไปเลิกหลาย ขึ้นมาขึ้นมานะครับที่พ่อข้าป้ารอบ่เคยเห็นกับ ยันยันกลัวเนี่ยอยู่ครับผมเพราะว่าบ่เคยลึงกับน้ำกับในเนาะ เอาท่านผู้ชม ผู้นี้เพิ่นวานนี่นี่ อันนี้ร้านเคยร้านไส้นี่วานอยู่เหรอข้างๆกับง่วมเบา
ไม่แปลว่ามันเต็มตะกลาดอยู่
แหทีครับ แหทีพูนโฟมใส่ปลาเพิ่นลอยลองลองลองอยู่ ได้ยักตัวเลยบุ เพราะท่านได้ไปสำรวจเบิ่งเพิ่นงมอยู่นี่ล่ะอากาศมื้อนี้ก็เป็นค่อนข้างหนาวเด้ท่านผู้ชม อากาศเย็นครับเพราะว่าฝนลิ้น ฝนลิ้น เพิ่นว่าแหมีปลาอยู่ครับได้ปลาตัวบักใหญ่หนึ่ง โอ้ย ได้ปลาตัวบักใหญ่หนึ่ง ที่พ่อค้าพาเราบ่เคยมาก็เลยบ่หันลงครับผมเพราะว่า บ่เก่งน้ำ บ่เก่งน้ำก็เลยบ่ลงน้ำเพิ่นเพิ่นลงไปว่านเพิ่นเคยว่านครับผมผู้บ่เคยนี่ อาจจะบ่หันลงเนาะครับเพราะเราต้องใช้ความระวังเพราะว่าน้ำมันแห้งครับผม น้ำไหลแห้งเติบอยู่เด้ เออ น้ำไหลแห้งอยู่ปลาก็มีอยู่ครับโอ้ ตรงงานเดี๋ยวบ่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 ต้องลงไปเลิกดอกบอลรุ่นมันมันอันตรายแน่ปลาเหี่ยวออกเหรอ ปลาออกไปแล้ว ปลาล้นออกแล้วครับผมแต่ว่าเพิ่นบ่ฮู้หรอกว่าปลาล้นออกเพิ่นกล้าจะรักษาตัวมัน มันมันออกไปแล้วมันเฝ้าขาดมันออกเฝ้า เอาไหมเอาไหมเอาไหม นี่ วนวนเวียนเวียนมาทางด้านนี่บัดนี้เพิ่นนี่นี่ เพิ่นนี่นี่ไอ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  ใส่งมครับนี่ อันนี้งม โอ้โหว่าได้ยักตัวเลยโว้ เพราะได้ถามกันครับพูดละขึ้นไปแล้วนี่ถามเบิ่ง ครับ อันบนเหือครับมีหอนเหือเด้อครับเดี๋ยวผมมีจุนหัวไม้เบิ่งไกลๆเด้อ อันนั้นอันอยู่กลางลำ ลำเคียนครับผม อยู่กลางลำไทยเขียนผมอยู่ไกลๆพอข้าจุนผมมาอยู่ฟังกับหุ่นเด้อครับผม ผมกำลังพายดันกันครับ มันมาหาปลาเนี่ยแหละครับผม อยู่ฟังกับผู้นี่พอข้าจุนเขามาเบิ่งกันไกล มาเหมือนมาถือกระทบกับฝนลิ้นครับผมอากาศเย็นน้ำ ขยับเข้าไป คือคือเดิมนะครับบัดทั้งนี้ที่ฮือแหเดียวบัดนี้ แหนี่แหทีคักเลยครับ เขาเอิ้นแหที แหทีคันแหดังนี่ว่าถือ <laughs> ถือว่า ถือว่า โอ้ท่านผู้ชมพูดเห็นบ่ ขึ้นเต็มเผาเลยท่านผู้ชมโอ้ยเอาเอามาใกล้ๆมาใกล้ๆ เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ครับผมโอ้ได้ผลเนี่ยแหที่ได้ผลครับผม อันนี้คือจะบ่ห้ามแรงห้ามง่ายหรอกโอเคอยู่ แต่ว่ามันหนึ่งมีหนึ่งแต่ไอ้นั่นครับผมเดี๋ยวไปจับจะเข้า ทีมงานที่มาหาปลา อันนี้คือทีมงานหาปลาท่านผู้ชมนี่กำลังออกเรือครับอันนี้เรือบ่แม่นเรือยนต์เด้อครับเด้อเป็นเรือพาย อีสานบ้านเฮาพะนะไปแล้วครับผมท่านผู้ชม เห็นบ่ไอ้พ่อข้าพระบอกแล้วว่าสิพามาหาปลาครับพามาหาปลา ออกเรือแล้วครับผมพุ่นเพิ่นจะไปกู้ดังกะกู้เอาดังครับเพิ่นใส่ดังไว้ อันนี้ครับผมอันนี้คือ ลำน้ำมูลอันนี้บ่แม่นลำน้ำมูลแท้ครับมันสิเป็นกุดครับเขาเรียกกุด กุดอะไรก็ไม่รู้พอข้าพระเราพึ่งมานะครับเนาะกุดอะไรก็บ่รู้แต่ว่าเป็นกุดครับเป็นกุดฝั่งลำน้ำมูลพะนะ เอิ้นกุดท่ามธรรมดาเลยครับพุ่นเพิ่นไปแล้วสองคนเพิ่น ที่พอข้าพระเรากำลังจะถ่ายภาพตรงไปท่านผู้ชม วิถีชีวิตของคนหาปลาครับนี่ต้องขี่เหี้ยนะครับบ่เป็นเหี้ยยนต์นะท่านผู้ชม เป็นเรือพาย นั่งได้สองสามคนอยู่แต่ไอ้พ่อค้าพาเลาะ พันบ่ถนัดกับน้ำครับผม เป็นคนกลัวน้ำเพราะว่ามันจังไงล่ะ มันบ่ มีกำลังที่สิไปร้อยร้อยเป็นอยู่ท่านผู้ชมแต่ว่าบ่มีกำลังสิไปร้อย น้ำเพิ่น อันนี้ก็ได้บ่ลงไปครับ ที่ทาเพิ่นอยู่ฟังเอาท่านผู้ชมเวลาเพิ่น กู้ดางแล้วมันสิถือปลาบ่ถือปลา จังค่อยมารับชมนำกันครับเอา หยุดครับผมเวลาเพิ่นเอาปลามาจังค่อยเบิ่งนะครับเนาะ เอาไว้ทำนี้ก่อนครับ เอาท่านผู้ชมครับ หลังจากให้เบิ่นออกเหี้ยไปแล้ว พยายามมองแล้วเนี่ยครับนี่ครับขึ้นมาแล้วครับผมกลับขึ้นมาแล้วท่านผู้ชม เดี๋ยวจะบอกข้าได้เคลื่อนตัวจากนี้จังหน่อย ให้เพิ่นได้เอาเฮือมาจอดนะครับเอามาใกล้ๆกันเบรกจังหน่อยเด้อเบรกจังหน่อยเด้อนี่ท่านผู้ชมมา ถ้ามาเบิ่งว่าเพิ่นได้บ่ได้เอาใกล้ๆเลยครับ ผมมามาใกล้ๆเลยครับมาใกล้ๆเลยนะครับ มาใกล้ๆเลยนี่ครับท่านผู้ชมครับ มาใกล้ๆเลยท่านผู้ชมนี่มาแล้วครับ ผม
ครับ
พยายามกลับขึ้นมาพุ่นดางกองอยู่ครับเดี๋ยวมาลุ้นเบิ่ง
น้ำมูล
รุ่นเบิ่งว่าเพิ่นสิได้บ่ได้นะครับเนาะ ไอ้หนุ่มตังเก ร่อนเรหา ปลา ขี่เรืออยู่กลางนาวาหาปูหาปลาใส่แรงใส่งา โอ้ท่านผู้ชม มาเบิ่งครับเป็นปุ่มเลย พูดเราจะหาว่าคุย เอา
ครับเรื่องจริง
เห็นบ่เห็นบ่เอาเบิ่งใกล้ๆครับผมเบิ่งใกล้ๆครับบัดนี้เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อนี่เด้อ
ไม่ ไปไปแต่ยมพบาล
บ่าวสันกับบ่าวดอนคนเสียงดี มื้อนี้มีโอกาสดีหน้าที่งามเลยพากันมาหาปลาที่กุดรำน้ำมูล <laughs> ท่านผู้ชม พูดเราจะหาว่าคุยของแท้ครับ
โอ้ปลาเยอะแยะเลย
อันมานำกันมีแต่ทีมงานมักมวนเลยท่านผู้ชม บ่แม่นทีมเงาบ่แม่นทีมเงาทีมง่วงเลย ทีมงานมักม่วน
โฮเซล
ขึ้นรถแล้วก็เปิดเสียงเพลงโอ้ยพี่น้องเอ้ยผมว่ามันอยู่ห้องอาหารคาราโอเกะเป็นไงบ่นะเอาจวดๆให้ท่านผู้ชมครับผ
สวัสดีครับเฮล
ม เอากดไลค์กดแชร์กดอย่างนี้นะครับเด้อ เอามาหาปลาคักๆแล้วครับวันนี้สวัสดีครับผม
แชร์กดไลค์ให้หน่อยนะครับ ครับสวัสดีครับ